ดูมันสั่งของใหม่มาอีกวันก่อนผมถ่าย TikTok แล้วเจอสิ่งนี้ครับผม มันคือ Audio Interface ไซส์จิ๋วนะครับ ราคาหนึ่งใบแดง ผมอยากรู้แม่งใช้งานได้จริงเปล่าผมเลยลองกดสั่งมาเล่นๆเพราะเงินเดือนเพิ่งออก โดยเจ้านี้นะครับมีชื่อว่า irig Amplitube นะครับ ก็คือตัวหน้าตาจะเป็นท่อตามชื่อมันเลย ในส่วนของวิธีใช้งานนะครับ ก็แค่เอาสายแจ็คกีตาร์นะครับเสียบเข้ารูนี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะมีรูสำหรับต่อเข้าตรงกับโทรศัพท์ แล้วก็จะมีรูอีกรูสำหรับเสียบหูฟังไว้มอนิเตอร์เสียงตัวเองนะครับอันจริงๆผมพูดตรงๆเลยว่าหวังกับมันไว้น้อยมากจนถึงขั้นไม่อยากหวังกับมันเลยนะครับ เพราะราคามันถูกแสนถูกนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมได้ครับ อันนี้คือผลลัพธ์
私はここに今生きているから。
มันฟังดูเจ๋งใช่ไหม แต่นี่ความจริงครับ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียของไอ้เจ้าตัวนี้กันหน่อยนะครับสำหรับข้อดีนะครับหนึ่งนะครับราคาถูกมากครับผมสองนะครับพกพาได้สะดวกนะครับเหมาะกับการใช้งานกับโทรศัพท์เป็นอย่างที่สุดนะครับส่วนข้อเสียนะครับมากมายมหาศาลมากเกินไปนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อเจ้าตัวนี้นะครับเก็บตังค์ให้มันแตะพันหรือ สองพัน ไปเลยนะครับแล้วซื้อ audio interface พวกนั้นมาใช้น่าจะดีกว่านะครับ